ใช่เลยอะ ชุมพรทางใจ
นี่ ช่วยซื้อเป็นกำลังใจหน่อยเขาเป็นตัวแทนชุมพรที่เราพูดเอาไว้ว่าจะรอจนกว่า
เป็น
ชุมพรจะได้มงแล้วไม่ต้องรออ่ะคิดดู
ไม่ต้องรออ่ะคำพูดศักดิ์สิทธิ์ปะ
เออ
ศักดิ์สิทธิ์นะ
ได้มงเลย
ใช่ปะที่เฮ้ยแกพูดบนเวทีวันอำลาใช่ไหม
ใช่บอกว่า ไม่ว่าต่อจากนี้ใครจะได้มงชุมพรไปขอให้พามงชุมพรไปถึงมงใหญ่นี่จะรอดูว่าจะเป็นปีไหนก็ตามเฮ้ยมันไม่ต้องรออ่ะแก
เราลองพูดใหม่อีกรอบหนึ่ง
ก็ นี่ว่าไทยแลนด์มงอินเตอร์ เพราะถ้าไม่มงก็ เดี๋ยวจัดการเอง
นี่
เดี๋ยวกูลงเอง
<laughs>
กูลงเองไปเองเลย
พูดแล้วนะ
ก็ไม่รู้นะ
นั่น
เซอร์ไพร
นั่น Mabuhay ฟิลิปปินส์
ส์ Mabuhay
ทุกคน ช่วย
Inter fans come on 199
ใช่ หรือลงเลย
ไม่ทันแล้ว
อ๋อ
ไม่ทันแล้ว
จบ แล้วใครจะกล้าลงประกวดวะถามจริง
เฮ้ยมันต้องมีดิ
ใครจะกล้าเนี่ยทักทาย inter fan ฮัลโหลสาคู99ขาดหนึ่งนะพิมพ์ตกหนึ่งไปนะคนนี้คุณสิริพรตกหนึ่งนะคะต้องเป็น199
199
หรือจะเป็น 198ก็ได้เอ้ย
มาแล้ว inter fan close group 9 inter fans 199นะจ๊ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ close
เช้า แต่พรุ่งนี้ไม่เช้ามากโอเคก็เลยมายิม
เออ
ฟิตเนสสักหน่อยวะ
นี่
นี่
ต่อยมวยปะให้เดี๋ยวให้พี่เขาไอ้นี่ได้
เฮ้ย เอา เริ่มอ้วนแล้ว
ชาลอต beautiful is that true นะคะ พี่น้องคู่นี้มันแน่ว่ะของจริงเลยอะ
หัวแววมาก
หัวแววหัวเงา แค่ขาวขาวเนาะ
อ้าววิซีชาลอต
นั่น
นั่น
ชาลอตจ๋า
จ๋า
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร อยากเห็นควีนเบฟมาแอวภาคเหนือ
ได้ไปปะหรือว่ายังไม่มีกำหนดการ
ก็ ถ้าเกิด feedback หรือคนที่ไปดูหรือคนที่ support ใน อุดรอ่ะมันน้อยมันไม่ถึงเป้า
ก็จะไม่มี
ก็ยุบ
ก็มันก็จะไม่ใช่ ทัวร์และรอบนี้นะคะฝากมากันเยอะๆ
ใช่ 199 199 question mark คืออะไร
199 for close group ค่ะ2022โอเคเข้าใจปะ
เฮ้ย มันเป็นหินเลยใช่
ทีมที่สุด
มันเป็นยังไงนะ <laughs> อะไรนะ เข้าใจเรื่องแล้ว
อยากเป็นสะใภ้ลาวบอก
นั่น
นั่นทำยังไงอ่ะ
โอ้ผมว่า
ห้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมเอ๊ะพี่จะพาไปขึ้นรถไฟพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไล่ไปถึงบางกอกเอ๊ะ
เป็นพันยาของพี่ได้ไหม ไปเรื่อยไปเปื่อยเบฟครับว่าไงครับ
ซื้อกลุ่มปิดครับ
พูด ซื้อกลุ่มปิ่นครับ199เร็วเรามีแล้ว
มาแอวเจียงใหม่
ชาลอตสอนพูดสอน
ใต้ก็ไม่ได้ไปใต้นี่อุดรไม่ใช่ใต้ซะหน่อย
ชาลอต
ใต้นี่ภูเก็ตเอ้ยไปภูเก็ตนี่
หนองชาเฮ้ยไม่ได้ พี่อุ้มแล้ว
ปีอุ้มหลังหนองคาย
หลังซะ เฮ้ย คิมินาโตะ ชอบพี่เบได้ไหมได้
เอ้ยขาตั้งนะ
เฮ้ย โอ้ยไม่เป็นไรค่ะพี่
มีไฟด้วย
หอมมาก
คือไม่ทันแล้วอ่ะ
ฉันรักคุณชารอต
อยากดูลุงคนเดียวเหรอได้เอาดิ เอาไปตัดออก198ขอบคุณค่ะเอา 199ก่อนเดี๋ยว198ค่อยมา
198 คุณ อ่ะนี้
ขอบคุณค่ะคนที่มีจิตใจที่ดีและผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ
แกมันพร้อมฟาดคนจริงๆนะ
เอารออะไรอ่ะ
สุดๆเลยอะ
ฟาดก่อน
ครับเบฟ ทุกคนไหนลองพิมพ์มาสิ ไหนลอง
อ้าว
จีบหญิงเป็นว่าเล่นเลยเนี่ยไอ้หนุ่มน่ะ
เนี่ยไม่น่าเกิดมาเท่เลยพอเกิดเท่ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันใหญ่เลยเป็นพี่หลอดก็ เดินไปสาวๆไลฟ์กรีดการ์ดกันเราก็ทำตัวไม่ถูกวะเราก็แบบ พยายามบอกบอสแล้วว่า
บางทีโกรธแม่เหมือนกันนะเว้ยทำไมแบบต้องให้เราเกิดมา
แค่เกิดหน้าตาดีขนาดเนี้ยแบบคนมันกรีดการ์ดอ่ะ
แต่ของกูเป็นในส่วนของหมอดีกว่า
หมอ นี่ก็หมอเหมือนกัน
บางทีก็โกรธหมอเหมือนกันแบบทำไมต้องทำให้มันออกมาดีขนาดนี้อะไรเงี้ย
นะ จริงไปไหนมันก็มีคนกรีดการ์ดเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมงอินเตอร์มันจะไปไหนได้วะถามหน่อยดิ
แล้วก็วนมากูงง รักมูเรก
แล้ว กับหมูจวนรักเหมือนกันนะคะ
นี
ออกไป่ดิ
เอ้า
ไม่ใช่
ไล่กูเหรอ
ไม่ใช่
ไล่ใคร
คนที่มีจิตใจไม่ดีอ่ะ
ไหนยังไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยหรือว่าสายตานี่มันสแกนเห็นเหรอวันนี้
ไม่ใช่แล้ว
ซื้อก่อนเร็ว199อ่ะช่วยซื้อหน่อยเร็ว
F แล้วนะคะน้องชาขอบคุณมากครับ
เอาเสื้อกันฝนก่อนนะครับเอ้ยเราก็นึกว่าให้เราไง
ใส่เอง
ใส่เองเนาะ เอาก็
โอ้ย Do you know Vietnam
เอาเย้
Yes อะไรเนี่ยว้าวุ่นเลยสุดๆแต่ตอนเนี้ยหัวใจว้าวุ่นแล้วช่วยกด199 มาให้เห็นหน่อย
กระดิกแล้วกระดิกแล้ว
ฮะ
กระดิกแล้วเนี่ย
ใคร
ลนหาที่แล้วกระดิกละเนี่ยเลยมาฟิตเนสไงมาปลดปล่อยคนอย่างพวก
อุ้ย นะคะพี่หลอดไปทวิตก่อน
ฮะ
ฮะ
ไปทำไมอ่ะ
หมายถึงให้ไป
เกิดอะไรขึ้น
twerk หรือเปล่า
อ๋อ ไปทวิตไปทำอะไร มีอะไรขึ้นในทวิตเตอร์หรอ
แอบดู beautiful thank you ทุกคนคะเร็วๆช่วยกันกดหน่อยเร็ว คนละ199ให้มันชื่น หัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ หัวใจมันเฉามาหลายวันแล้วเปิดไฟอยู่ค่ะเอ้า คุณคนนี้อยากโดนบล็อกไหมเอ่ย
ทำไม
<laughs> ไม่รู้อยากพูดเฉยๆเป็นคนไม่มีเหตุผล
เขาไอ้อันนี้เหรอปั่นเทรนนี่เหรอคนละเรื่องกันเดี๋ยวเราค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
อ๋อ รักน้องชาที่สุดวาวุ่นเลยนะฮั่น แกเขินปะเวลามีคนรักเยอะๆอะ
ก็เขินก็เขินนะ
เอ้า เออ
แบบทำไมต้องรักเราอะไรเงี้ย
เออ เฮ้ยทำ
เรา ดันเป็นคนแบบจิตใจดีด้วยไง มันก็เลยแบบชินแล้วแหละ ไม่ได้แรกๆก็เขินแรกๆก็ทำตัวไม่ถูกแบบคนมันกรี๊ดกราดเราอะไรเงี้ยมัน แต่เราก็บอกบอสนะบอสบอกว่าเป็นปกติของดาราเข้าใจปะ เออเป็นอย่างนี้แหละ เอ้ยเดี๋ยววันไหนไปทำบุญเดี๋ยวไปกรวดน้ำให้โอเคปะ
<laughs> ทุกคน199ก่อนจังหวะเนี้ย
จริงมาก่อนได้ไหม
โอกาสแบบนี้
เนี่ย4,600เอ้ย5,000กว่าคนเนี่ยช่วยกันหน่อยเร็ว
เฮ้ย ทำได้ปะ
โอ้ทำไม่ได้แล้วอะ นานแล้วอะปีกว่าแล้ว
เออ แต่ก็ไปครบสี่เลยใช่ไหม
ไปสี่ภาคเลย
ตอนนั้นไปไหนบ้างภูเก็ต
ไม่ใช่สุราษฎร์
เอ้า สุราษฎร์
เชียงใหม่
ขอนแก่นเนาะ ภาคอีสานไปที่ไหน
ขอนแก่น แล้วก็อีกภาคหนึ่งภาคอะไร
ภาคกลาง
กรุงเทพ
เออ ภาค
แต่ปีนี้โชคดีมากไปภูเก็ต
อะไร อืม
ใครที่ยังไม่ซื้อก็รีบซื้อนะ
ใช่รีบรีบซะ
ไปภูเก็ตยัง
ก็ไปแล้วไปตอนที่แกไปไอ้นี่ไง
ไปปะ
ฟิลิปปินส์อ่ะ
อ๋อ
เห็นปะล่ะน้องชา
น้องชายไม่ได้ไปแต่ว่าถ้าแบบว่า request มาถึง
หวานใจยับอุ๊ยขอบคุณคุณ
จริงๆอ่ะการดูการ์ตูนมันก็ช่วยเราผ่อนคลายเหมือนกันนะ
แต่วันนี้มันก็ช็อต feel นะนึกออกปะ
มองไม่เห็นแล้ว
เออ <laughs> หรือเราต้องไลฟ์แบบนี้
ไป top 11 นะ
เอ อใช่ค่ะอันใดก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยและวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครไม่พอใจก็